ล่าสุดกองทัพภาคที่1ของเราก็ตีสวนเขมรไปเลิกคุยและพร้อมฟาดซึ่งตอนนี้เป็นวิกฤตศรัทธาของฮุนเซนจริงๆโดยก็อาจจะเป็นเรื่องราวปิดฉากเลยก็ได้เป็นเหตุผลให้ฮุนเซนนั้นกระชากวิญญาณชาตินิยมกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้กับชาวเขมรโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนซึ่งสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่2เองครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ยังมีการตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควาย1ลำนะครับพื้นที่ช่องโอบกเนิน291อีก1ลำและก็ตรวจพบสัญญาณโดรน1ครั้งเป็นโดรน DJI ซึ่งเราก็ได้ทำการตัดสัญญาณร่วมกับ jammer เรียบร้อยซึ่งปัจจุบันตอนนี้กองกำลังทั้งสองฝ่ายครับยังวางตามแนวที่มั่นเดิมและก็พร้อมที่จะปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์สำหรับฝั่งไทยเราแต่อีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือบ้านหนองจานอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับในวันที่7นี้จะเป็นวัน deadline ของฝั่งเขมรเองที่เราบอกว่าจะต้องส่งแผนอพยพออกมาหรือว่าส่งแผนใดๆออกมาก็ตามแต่เขมรก็ไม่ได้มีการส่งออกมาแต่อย่างใดก็เลยทำให้ล่าสุดเลยครับกองทัพเขมรได้พาคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าคณะทูต IoT ลงพื้นที่ชุมชนบ้านหนองจานอีกแล้วลงรอบนี้ น่าจะเป็นรอบที่100ได้นะครับมันก็เป็นดินแดนของไทยเราชัดเจนนะก็เอาลงมาเพื่อร่วมสังเกตการตรวจสอบและก็รายงานสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนหลังจากการหยุดยิงแล้วก็เหมือนจะเอามากดดันไทยเราด้วยซึ่งเราเองก็มี deadline ให้กับเงื่อนไขแผนอพยพภายในวันที่7แต่เขมรก็ปฏิเสธออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยสถานการณ์ชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ครับก็เรียกว่าไร้มวลชนกัมพูชาที่จะเข้ามาป่วนนะบรรยากาศเนี่ยก็เงียบเหงาผิดปกตินะครับไม่พบความเคลื่อนไหวหรือว่าการรวมตัวของกลุ่มชาวกัมพูชาเลยเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้โดยเจ้าหน้าที่ของไทยเราเองก็ได้เพิ่มมาตรการคุมเข้มมากขึ้นนะครับมีการส่งโดรนบินสำรวจทั้ง2จุดเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ซึ่งผลการสำรวจก็ยืนยันว่าในรัศมีแนวชายแดนเนี่ยยังคงไม่มีการรวมกลุ่มของประชาชนเขมรเองก็พบว่ามีเพียงกำลังฐานกัมพูชาเท่านั้นที่ยังคงเฝ้าประจำการอยู่ตามปกตินะครับสำหรับความเงียบที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันก็สร้างความสนใจให้กับฝ่ายความมั่นคงไทยเราเหมือนกันนะเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานว่ากลุ่มมวลชนฝั่งกัมพูชาซึ่งนำโดยกำนันลีครับมักจะถูกจัดตั้งและก็ว่าจ้างมาให้รวมตัวกันแสดงออกในการประท้วงเราบ้างในการโต้เถียงในการยั่วยุไทยเราบ้างแล้วเหมือนตอนนี้จะหมดงบประมาณในการจ้างมวลชนดังกล่าวมาร่วมกิจกรรมเหมือนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีการคาดการณ์กันอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวเขมรนั้นอาจจะกำลังรอรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่10ตุลาคมก็เป็นวันครบกำหนดเส้นตายของไทยเราที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ออกเราจะผลักดันที่ลุกล้ำมาในพื้นที่บ้านหนองจานทำให้มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่ากลุ่มมวลชนชาวกัมพูชานั้นอาจจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เพื่อแสดงจุดยืนก็ได้ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ของไทยเราครับกองกำลังบูรพาและก็หน่วยเฉพาะกิจคลองหาดยังตึงเข้มตลอดแนวพื้นที่เลยและก็จัดกำลังพลเฝ้าระวังตลอด24ชั่วโมงพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดและก็ใช้ระบบโดรนลาดตระเวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดคิดได้รวมถึงมีการเฝ้าระวังลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายด้วยที่บ้านหนองจานตอนนี้เหมือนจะเป็นเป้าใหญ่เลยที่เขมรอยากจะลักลอบข้ามมาซึ่งเป็นพื้นที่ราบยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับยังมีรายงานล่าสุดออกมาหลังจากเขมรนั้นมีการออกมาตอบโต้ ฝั่งของไทยเราว่าเขาจะไม่มีการส่งแผนอพยพใดๆมาเลยและก็จะไม่ยอมให้มวลชนของเขาเนี่ยออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดเพราะมันเป็นดินแดนของเขาเองแต่รายงานล่าสุดออกมาครับทางกองทัพภาคที่1นั้นก็ออกมาโต้กลับกัมพูชาเหมือนกันตีสวนขึ้นไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดกัมพูชาไม่ทำแผนอพยพขึ้นมานั้นการประชุม RBC จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีวาระเพิ่มเติมในการยุติแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเราก็ตอบโต้กลับไปแบบเจ็บจี๊ดเลยนะครับกับกรณีของเขมรที่มีการเชิญไทยเราร่วมประชุม RBC แต่ว่าไทยเราสวนกลับไปรอบแรกเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะให้เขาร่วมประชุมด้วยเขมรก็ต้องมีการส่งแผนอพยพมวลชนของเขาออกจากบ้านหนองจานก่อนว่าจะมี deadline ยังไงจะออกไปภายในวันที่ไหนจะเริ่มตอนไหนแต่เขมรตอบกลับมาเหมือนกันนะครับว่าเขาเองก็จะไม่มีทางอพยพโดยเด็ดขาดก็เพิ่งตอบมาในวันนี้กองทัพของเราก็ได้รับหนังสือไปและเราเองก็ตอบกลับในวันนี้ด้วยว่าถ้าเกิดกัมพูชาไม่สามารถดำเนินการตามที่กองทัพภาคที่1เสนอไปนั้นการประชุม RBC จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้โอ้โหนี่เราตีสวนกลับไปแบบมันไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะถ้าเกิดออกมาแบบนี้ไม่มีเวทีที่จะเจรจากันได้เลยนะครับนอกจากโยนไป GBC เนี่ยก็ต้องมีการผ่าน RBC ก่อนครับแต่ดูแล้วการเจรจาคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดเขมรยังไม่ยอมเพราะว่าไทยเรานั้นไม่ยอมอยู่แล้วครับเราไม่มีทางเจรจาได้ถ้าเกิดว่าเขมรยังไม่ทำตามสิ่งที่เราต้องการเพราะมันเป็นดินแดนของไทยเราก็ต้องรอวันที่10นี้เดี๋ยวเราต้องมาชมกันว่าเขมรจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ยังไงแล้วไทยเราเนี่ยจะมีการเข้าประชิดชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าต้องฟังกับเรื่องนี้ที่ฮุนเซนนั้นเจ็บลึกแบบอาละวาดแบบบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวครับเพราะล่าสุดโดนคนไทยเราเนี่ยนำรูปไปเป็นเป้ายิงปืนในงานวัดซึ่งฮุนเซนเนี่ยก็มีการออกมาโวยวายแบบโอ้โหสารพัดเลยครับไร้มนุษยธรรมบ้างร้ายยิ่งกว่าสัตว์บ้างและก็มีการกัดฟันบอกคนเขมรนั้นอย่าตอบโต้รวมถึงยังมีการอ้างนะครับว่าเศรษฐกิจตอนนี้ถึงแม้ว่าจะอ่อนแอนั้นแต่ก็ไม่อ่อนศีลธรรมซึ่งก็มีการปลุกชาตินิยมด้วยให้เขมรนั้นยกเลิกซื้อสินค้าไทยโดยทันทีเอาชาตินิยมเนี่ยออกมาอ้างอีกแล้วนะครับกรณีนี้ครับฮุนเซนเนี่ยก็เหมือนกับว่ารู้สึกไม่พอใจนะกับการที่เรานำรูปเนี่ยไปเป็นเป้ายิงปืนในงานวัดนี่ยังดีนะครับที่เราเอาเป็นเป้าเนี่ยไม่ใช่กระสุนจริงแต่ฮุนเซนก็ยังโยงกลับมาได้นะครับโยงมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความมั่นคงหรือแม้แต่เรื่องรณรงค์แบนสินค้าไทยเราซึ่งฮุนเซนเนี่ยก็กล่าวว่าคนไทยเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลังลำบากหลังจากไทยปิดพรมแดนแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันว่าเศรษฐกิจกัมพูชานั้นไม่ได้พึ่งพิงไทยอย่างที่เข้าใจและชี้ว่าทุกปีกัมพูชาใช้เงินไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการนำเข้าสินค้าไทยซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถนำกลับมาหมุนเวียนในประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจภายในให้เข้มแข็งได้ถ้าเกิดไม่มีของไปเนี่ยคุณจะพัฒนายังไงแล้วเหมือนฮุนเซนยังฝากถึงพ่อค้าไทยเราด้วยนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนี้ไม่ใช่ความผิดของกัมพูชานะแต่เป็นความผิดของไทยเองคลั่งไปแล้วครับตอนนี้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปแล้วสำหรับฮุนเซนแล้วส่งท้ายก็คือเตือนประชาชนกัมพูชาว่าให้รีบแลกเงินบาทเป็นเงินเรียวซะหรือว่าเงินดอลลาร์เนื่องจากอาจเผชิญกับความเสี่ยงจากความผันผวนของค่าเงินบาทในอนาคตแล้วก็มีการระบุว่าหันมาใช้เงินเรียวจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินและก็อธิปไตยของประเทศได้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นฝั่งของฮุนเซนเขมรนะครับเหมือนจะพูดไปเนี่ยไม่ดูการตรวจสอบไม่ดูอะไรบ้างเลยเพราะก็เพิ่งมีรายงานออกมานะครับกับกัมพูชาเองนะว่ามีการค้นโกดังสินค้าในกรุงพนมเปญและก็พบสินค้าไทย78 ตันครับทั้งอาหารแช่แข็งลูกชิ้นไก่ฮอทดอกอาหารแปรรูปซึ่งทั้งหมดนั้นหลบเลี่ยงภาษีครับแล้วก็มีการคาดการณ์ออกมาว่าเป็นหน่วยงานรัฐและก็คนมีอำนาจที่มีเอี่ยวนำเข้ามากับฮุนเซนเนี่ยฮุนเซนต้องไปแก้ไขจุดนี้ก่อนบอกว่าแบนไทยแบนไทยแต่ก็ยังใช้สินค้าไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็นำเข้าสินค้าไทยอย่างต่อเนื่องสินค้าไทยตอนนี้ขายดิบขายดีมากนะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะแบนยังไงก็แบนไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปเพราะมันเป็นปัจจัย4ของคนเขมรไปแล้วซึ่งยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เพิ่งอัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆกับกองกำลังบูรพาครับในวันที่6ตุลาคมก็มีการจับกลุ่มแรงงานกัมพูชาอีกแล้วครับที่ลักลอบเข้ามาฝั่งไทยเราจำนวน27คนแบ่งเป็นชายนั้น15คนหญิง9คนและก็ผู้ติดตามอีก3คนโดยจากการสอบถามเบื้องต้นครับแรงงานทั้งหมดให้การยอมรับได้ลักลอบเดินทางเข้ามาในเขตแดนของไทยเราผ่านเส้นทางธรรมชาติโดยมีชาวกัมพูชารายหนึ่งเป็นผู้นำทางแล้วก็ตั้งใจจะเดินทางต่อซึ่งแต่ละคนครับก็จ่ายเงินให้กับผู้นำทางประมาณ 6,500 ถึง 7,500 บาทโอ้โหราคากลางในการนำทางเนี่ยเริ่มขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับปกติ 3,000 4,000 มี 6,000 ในช่วงกลางเดือนแล้วกลายเป็นว่าเกือบขึ้นมา 7,000 แล้วกับราคาผู้นำทางที่จะลักลอบข้ามเขตแดนไทยเราก็จับได้อีกแล้ว27 รายซึ่งฮุนเซนจะไม่ดูบ้างเลยหรือไงที่เขาออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับการออกมาบอกว่าจะดึงชาตินิยมเนื่องจากตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเขมรเสียงแตกไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับหลายประเด็นมากนะครับประเด็นแรกที่เสียงแตกก็คือไทยเราเนี่ยสอนเชิงในเวที UN สอนเชิงแบบเจ็บจี๊ดมากนะครับประเด็นที่2ก็คือไทยของเรายื่นคำขาดให้ย้ายออกจากบ้านหนองจานโดยที่ฮุนเซนไม่ได้มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใดประเด็นที่3นะครับที่เขมรเสียงแตกก็คือไทยเราได้มีการถ่ายภาพที่ปราสาทตาเมือนธมแต่หน่วยงานรัฐของเขมรอย่างฮุนเซนเนี่ยก็ยังบอกว่าปราสาทตาเมือนธมยังเป็นของเขมรอยู่ยังปิดข่าว fake news อย่างต่อเนื่องอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่4ครับก็คือสินค้าไทยตอนนี้ในกัมพูชาเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับแล้วก็มีภาพไวรัลซื้อสินค้าไทยด้วยนำมาสู่การตรวจค้นและก็พบการลักลอบนำเข้า77 ตันในกรุงพนมเปญที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายนะครับก็เป็นไวรัลแรงงานเขมรหาทางเข้าไทยทุกทิศทุกทางเนื่องจากเห็นความอดอยากหางานไม่ได้และก็เจ้าหนี้นั้นจะยึดทรัพย์แล้วปากบอกว่าไม่ลำบากแต่พฤติกรรมนั้นเห็นชัดเจนว่าลำบากมากกับเขมรตอนนี้นะครับก็เรียกว่า ส่งผลกระทบใหญ่มากๆ แต่ฮุนเซนก็ยังไม่ยอมเสียหน้านะ เหมือนจะพยายามหาทางลงให้ได้ แต่ว่าไทยเรายื่นคำขาดทุกทางปิดช่องทุกทางเลย โดยเฉพาะบ้านหนองจานเนี่ยฮุนเซนก็พยายามหาทางลงแต่ลงไม่ได้นะครับ เคยมาง้อเราในการประชุม RBC เพื่อที่จะยืดเวลา แต่พอเรายื่นคำขาดไปเขมรก็ไม่ทำตาม แบบนี้คงจะไม่จบกันง่ายๆ ซึ่งเราเองก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับ